สวัสดีครับปาร์คครับกลับมาแล้วเดี๋ยวมาตัดคลิปต่อให้เดี๋ยว EP เนี้ยครับปาร์คจะอยู่ในเมืองซะส่วนใหญ่เพราะว่าภารกิจหลักๆที่ไปเที่ยวครั้งเนี้ยก็คือตามหา Sakura ซึ่งปาร์คว่าทุกคนรู้แหละถ้าใครไปเที่ยวโตเกียวช่วงประมาณปลายมีนาเมษาอะไรเงี้ยครับก็ไปตามหา Sakura ดูกันแต่ว่าปีนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นข่าวร้ายของใครหลายๆคนเนาะเพราะว่า Sakura บานค่อนข้างช้าอย่างที่ปาร์คไปช่วงเนี้ยครับในสวนอุเอโนะก็ยังไม่บานเลยเดี๋ยวในคลิปน่าจะมีให้ดูแต่ว่าบังเอิญในแถวที่พักปาร์คครับมันมีจุดหนึ่งที่ Sakura บานเยอะเหมือนกันก็เลย ลองเปลี่ยนโปรแกรมไปเดินดูน่าจะได้เห็นกันคิดว่าเผื่อใครมีโอกาสได้ผ่านไปช่วงนั้นหรือใครที่ยังไม่ได้เห็นแล้วจะเปลี่ยนโปรแกรมไปที่นั่นนะครับจะได้ทำเป็นการบ้านไว้ล่วงหน้าอาจจะเป็นของปีหน้าเนาะหรือว่าถ้าปีนี้ทันลองเปลี่ยนโปรแกรมไปที่นี่กันอาจจะน่าสนใจเดี๋ยวปักไปตรงจุดไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันแต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปักด้วยนะครับเผื่อใครจะได้เห็นคลิปนี้มากขึ้นจะได้แชร์เป็น เรื่องไร้สาระของชีวิตก็ได้ <laughs> เผื่อจะได้ไปเติมเต็มให้ตัวเองเนาะเพราะว่าบางคนแบบทำงานอยู่แล้วไม่มีใครคุยด้วยเหงาๆเลยก็เดี๋ยวปักคุยเป็นเพื่อนเพราะปักก็พูดของปักไปเรื่อยเนี่ยเพ้อเจ้อได้เนาะไม่ต้องห่วงไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีตอนเช้าครับก็วันนี้น่าจะวันที่ถือเป็นวันที่3ไหมวันที่3แต่วันเที่ยววันที่2ก็เลยเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วย Starbucks ก่อนละกันเพราะว่า วันนี้แอบตื่นไม่สายหรอกแต่ว่าเราโปรแกรมกันช้าหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเดินเล่นในสวนโอเอโนะกันก็เลยไม่ได้รีบมาก ที่ญี่ปุ่นตอนนี้อากาศ drop ลงอีกแล้วอะจริงๆตอนแรกก่อนมาอย่างที่ปักบอกเนาะเราพยากรณ์อากาศกันไว้น่าจะประมาณ15บวกองศาเนี่ยก็เลยไม่ได้เอาเสื้อคลุมมาคิดว่าใส่แบบ Heattech ชั้นหนึ่งแล้วก็ตัวนอกชั้นหนึ่งเนี่ยก็น่าจะพอแต่ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริง ขนาดเปลี่ยนกระเป๋าวันสุดท้ายแล้วนะมาเจอแบบอากาศมัน drop ลงมันก็เลยแบบ เออหนาวอะ นี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อเสื้อข้างในใส่เพิ่ม
เออชุดนี้แหละ ให้กางเกงคนละสี ไม่แต่วันนี้อากาศ
เอาไหม นะ ใช่ น่าเกลียดแต่
บรรยากาศชิลๆยามเช้า ทริปนี้ไม่น่าจะมีคลิปไปเที่ยวไหนเลย นอกจากนั่งคุย
แพลนน่ะก็มีแต่ตามแพลนได้หรือเปล่าอ่ะ
นี่ยังไม่รู้เลยว่า
อีกเรื่องหนึ่ง
จะตัดอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยไปคิด
เมื่อกี้ค่ะมันสตันมาก
ไม่มีอะไรเลย
อร่อยไหมคะ
เมื่อกี้ก็รับไปไม่ได้ดูเป็นขอบขนมปังใช่ไหม แห้งเลย แห้งเลย
กรุบกรอบ
ก็เดี๋ยวจุดแรกอะครับเรามาที่ Ueno Park ก่อนเลย รอบเนี้ยที่ปักไปอะครับมันยังเป็นดอกตุมๆอยู่ยังไม่บานนะไม่เหมือนประมาณปี2ปีที่แล้วที่ปักเคยทำแบบตั้งแต่คลิปแรกๆที่ปักทำอะไรเงี้ยครับก็ คิดว่าตอนคลิปนี้ลงเนี่ยก็น่าจะ full bloom พอดีอ๋อแล้วก็ EP นี้เนี่ยครับเดี๋ยวปักจะไป Instagram ของเพื่อนๆที่ไปด้วยเพราะว่าแต่ละคนน่ะถ่ายรูปสวยกว่าปักเผื่อใครอยากได้รูปเป็น reference อะไรเงี้ยครับก็ไปดูได้เลย
สภาพสวนโอเอโนะวันนี้คนเยอะมาก แต่ก็เหมือน Sakura จะยังไม่บานนะ อันนี้ของวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่6เมษา แต่คิดว่าถ้าคลิปนี้ลงแล้วก็น่าจะอยู่ในช่วง full bloom พอดี หรือเปล่าหรืออาจจะร่วงไปแล้ว แต่ว่าถ้าแนะนำอย่างที่บอกว่าทุกคนอ่ะมันต้องเช็ค อุณหภูมิกันตลอดอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องดูว่ามันจะเป็นบานช่วงไหน ต้องดูอีกทีแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเนื่องจากอุณหภูมิอ่ะมันสลับไปสลับมาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยบานช้าบานเร็วอะไรเงี้ย มันก็ต้อง ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเก็บไปให้ดูแล้วกัน เพราะว่าคนเยอะเกรงใจเขา
อย่างสวนโอเอโนะเนี่ยครับมันเป็นจุดยอดฮิตของคนญี่ปุ่นเองแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรเหมือนนั่งปิกนิกกันด้วยอะไรครับแล้วก็การจัดทางเดินเลยนะเพื่อให้คนมัน flow ได้เร็วครับเขาจะจัดเป็นแบบ single lane เนาะก็คือไปกลับแบบทางเดียวเลยครับก็อาจจะลำบากนิดนึง ก็หลังจากชม Sakura ในสวนของโอเอโนะเรียบร้อยแล้วครับก็ได้เวลาเกือบเที่ยงแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ออกมาสาย <laughs> ก็เลยต้องหาอะไรกินตอนกลางวัน ทีนี้เนี่ยตรงใกล้ๆสวนโอเอโนะครับมันจะมีตลาดอเมโยโกะอยู่เพราะว่าตลาดเนี้ยคนไทยน่าจะรู้จักกันดีคิดว่าไม่ต้องรีวิวอะไรละแต่ว่าสิ่งที่ปาร์คอยากแชร์ครับมันจะมีร้านหนึ่งที่ชื่อว่า Tempura Miya ร้านเนี้ยครับจริงๆเขาเน้นขายพวกตระกูลเทมปุระนะแต่ปาร์คว่าโซบะเขาอะอร่อยแล้วก็ราคาไม่สูงมากด้วยอย่างตอนที่ปาร์คไปกินกับเพื่อนๆนะครับเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 เยนซึ่งปาร์คว่าในละแวกนั้นนะครับถ้าราคานั้นแล้วอิ่มได้ทั้งข้าวหวานน้ำด้วย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะไรเงี้ยครับบอกว่าราคานี้คุ้มนะ กินเสร็จมีพลังแล้วครับเรามาต่อกันที่ศาลเจ้าเมจิกันดีกว่าศาลเจ้าเมจิอะครับเป็นศาลเจ้าที่สวยมากนะแล้วเขาก็ใหญ่มากด้วยตั้งอยู่ใจกลางเมืองโตเกียวเลยเข้าออกไม่ยากครับปักว่าณปัจจุบันเนี่ยน่าจะเข้าออกได้ประมาณ 3-4 ทางแล้วมั้งแล้วก็ที่สำคัญเป็นแหล่งที่เขาแบบจัดพิธีแต่งงานกันด้วยนะซึ่งวันที่เราไปอะครับโชคดีด้วยมีพิธีแต่งงานอยู่คู่นึงแต่ว่าปักถ่ายมาได้ไม่เยอะนะเกรงใจเขาแต่ว่าเห็นตอนที่ เขาแห่ขบวนเลยครับได้นิดนึงก็เลยถ่ายฝากเก็บมาไว้
น้องตาลทราบประวัติที่นี่ไหมคะ อ้าวทำไมไม่ทราบเลยอะคะ
<laughs> ก็สำหรับรอบนี้นะครับพิธีกรจำเป็นปักยกให้น้องตาลละกันน้องตาลเนี่ยเป็นน้องปักที่น่ารักมากๆเลยนะก็คิดว่าน้องตาลน่าจะให้ข้อมูลได้มากกว่าที่ปักให้แน่นอนพอปักเองอ่ะก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกก็อ่านตามป้ายแล้วก็สุ่มๆเอาแต่คิดว่าน้องตาลน่ะน่าจะบอกเราได้ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังน้องเขาดูแล้วกัน <laughs>
<laughs> ไม่ใช่คนที่นี่ค่ะ
อ้าวพูดจาดีจังเลยค่ะน้องตาล
<chuckles> แน่นอนเป็นคนเรียบร้อยพูดเพราะค่ะ
พี่น่าจะได้ตัดลงไปอะค่ะขอนิดนึงเนาะ
เออ
ว่าไงคะ
อะไรนะ
ที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ที่นี่เป็นไงเป็นศาลเจ้าค่ะ
จบ
จบ
ขอบคุณค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงศาลเจ้าอะไรนะเมจิใช่ไหม
ไม่แต่เป็นศาลเจ้า เมจิ
ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีชินจูกุนั่นแหละเดินทางมาง่ายๆ ที่เราเซตมาไว้โปรแกรมประมาณเนี้ยเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็คือ เรามีกินใช่ไหมก็จะกินเยอะอะไรอย่างงี้ก็
ใช่
แวะมาเดินย่อยสักนิดสักหน่อยก็
ไม่หน่อยเดินย่อยไม่หน่อย
ดี เดินย่อยเยอะๆเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาร้านปิ้งย่างกินต่อ
เพราะมัน ใช่ค่ะเพราะว่าของตอนกลางวันยังไม่ย่อยเลยค่ะ
วันนี้คือมีของกิน <chuckles>
จานแบบประมาณกินได้สองคนหนึ่งเซตแต่กินคนเดียว
แต่กินคนเดียว <chuckles> โอ้
สุด
อากาศดีมากศาลเจ้า
คนเยอะมาก
เมจิใช่แต่คนเยอะเพราะว่าเป็นที่นิยมแหละบอกว่าคนที่มา โตเกียวถ้าใครชอบธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยเราไม่อยากออกไปนอกเมืองคิดว่าศาลเจ้าเมจิกับสวน Ueno เนี่ยน่าจะค่อนข้างตอบโจทย์อยู่ก็มาเดินพักผ่อนหรือว่ามาสักการะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ปักว่าน่าจะ โอเคเลย
ใช่ค่ะ
ที่นี่ไม่มีค่าเข้านะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยบักดูแล้วไม่แน่ใจว่ามันเป็นตาม season หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้ล่าสุดที่ดูมาเนี่ยศาลเจ้าเขาปิดประมาณ5 โมง 5:50
ห้าโมง 5:50ใช่
เออ5:50
เขาจะไม่ปิดดึก
ก็ ใช่เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเป็นทางเปลี่ยวอะไรเงี้ยค่อนข้างอันตรายเดี๋ยวเราดูเมื่อกี้มีถ่ายให้ดูทางเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีหนึ่งว่าทางเนี่ยดูสิ โล่งเลย
ไกลมากไกลมากๆ
อืม เดี๋ยวถึงข้างในแล้วเดี๋ยวไป ถ่ายให้ดูอีกทีมีเสียงเหมือนหอบจะเป็นลม <chuckles> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างใน สำหรับศาลเจ้าเมจินะครับเป็นศาลเจ้าที่มีความสำคัญกับคนญี่ปุ่นมากๆเลยนะเพราะว่าศาลเจ้าเนี้ยเป็นศาลเจ้าที่คนญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกร้องให้ก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสักการะบูชาพระจักรพรรดินีของราชวงศ์เมจิซึ่งก็ตรงตามชื่อเลยเนาะศาลเจ้าเมจิ ตามที่บักหาข้อมูลมาครับเขาบอกว่าก่อสร้างขึ้นในปี 1915 แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 5 ปีเลยแต่ว่าธรรมชาติรอบๆตรงนั้นนะครับน่าจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นอีกเพราะว่าเขามีการบูรณะตรงนั้นนะครับใหม่ทั้งหมดเลยทำให้ มัน ค่อนข้างจะร่มรื่นเพราะดูดีๆเนี่ยหลังจากที่เราผ่านที่เสาโทริอิด้านหน้ามาครับ เขาจะค่อนข้างร่มรื่นมากๆเลยนะแต่ว่าตัดออกมาจากตรงเนี้ยอยู่ย่านชินจูกุ ฮาราจูกุซึ่งย่านนั้นนะครับเรารู้ว่ามันค่อนข้างพลุกพล่านกันมันเลยทำให้บรรยากาศ ของตัวศาลเจ้าเมจิอะครับมันเหมือนตัดออกจากโลกภายนอกเลยซึ่งถ้าใครเคยไปหรือยังไม่ได้ไปอะครับ ลองสัมผัสความรู้สึกตอนเดินเข้าศาลเจ้าเมจิดูมันจะรู้สึกแบบเหมือนเราก้าวเข้าไปอีกโลกนึงเลยเพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นสถานที่เราสามารถไปพักใจอ่ะได้อย่างดีมากๆเลยนะ แล้วก็วันที่เราไปอะครับโชคดีด้วยเราได้เห็นเขาจัดพิธีแต่งงานก็คือเหมือนน่าจะเป็นในส่วนของการแบบพิธีบุญอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้ปักเข้าใจเองนะไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่ง เขาดูสวยมากๆเลยอะเพราะว่าชุดพิธีที่เขาใช้อะแล้วก็ปักไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าชุดอะไร เขาสวยมากๆแล้วแบบผู้ชายก็สง่าผู้หญิงก็สวยแล้วชุดเต็มมากแล้วก็บรรดาญาติๆที่เขามาอะไรอย่างเงี้ยแต่งชุดกิโมโนไหมน่าจะใช่เนาะซึ่งดูน่ารักมากๆเลยอะแต่ว่าเราลองคิดว่าถ้าเป็นเราไปเดินแล้วมีคนล้อมดูเต็มเลยแบบมันก็คงเขินไปอีกแบบนึงเนาะ <laughs> หลังจากดูที่แบบเขาเดินในพิธีตรงนั้นเสร็จแล้วครับเราสามารถเดินตัดออกมาอีกทางนึงซึ่งปาร์คเลือกที่จะไปตัดเข้าทาง ฮาราจูกุเพื่อช้อปปิ้งต่ออะไรเงี้ยก็เป็นทางเดินออกแล้วก็จะมีวิวอันนึงที่เขาชอบไปถ่ายรูปกันก็ตรงที่เป็นไหเหล้าตรงนี้แหละ สวยมาก พักก่อน ใช่เราควรพักก่อน <laughs> ตามอายุอานามแล้วอะเราไม่ไหวแล้วจะหายใจไม่ทันเอาเดินเยอะเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวเรากลับไปเจอกับกั้นดีกว่าเพราะว่ากั้นเนี่ยพูดรู้เรื่องสุดแล้ว <laughs> เพราะว่าทริปเนี้ยนะถ้าไม่ได้กั้นเนี่ยปาร์คลำบากมากๆกั้นเนี่ยเป็นเพื่อนที่น่ารักของปาร์คมากๆเลยนะแล้วก็กั้นอ่ะรู้เรื่องเยอะมากๆเพราะฉะนั้นฟังกั้นดีกว่าชัวร์สุด <laughs> มาพักกินกาแฟที่อะไร Gap Coffee Gap Coffee อยู่ใกล้ห้าง มันคือลาเต้อาร์ตแต่ว่ามันคว่ำได้ไหมเนี่ยมันจะเป็นสภาพอย่างเงี้ย ไม่ยอมเห็นมันเห็นไม่ได้ มองเห็นมั้งไม่รู้
ยังเป็นรูปอยู่ปะ
ไม่เป็นแล้วเป็นฟองแล้ว ก็เลยเดี๋ยวพักกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป เดินเล่นต่อ กันก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีใครไหวเลยตอนนี้
เท้าจะแตก ใช่ตามที่กั้นพูดเนี่ยถูกเลย <laughs> หลังจากนั้นก็เลยเลือกที่จะเดินเล่นกับอีกแป๊บนึงครับแล้วก็กลับที่พักเลย ปาก็เลยว่าเดี๋ยวปาตัดตรงเนี้ยข้ามไปเป็นอีกวันหนึ่งเลยดีกว่าเพราะอีกวันหนึ่งเนี่ยจะได้เจอ Sakura เต็มๆแน่นอนเดี๋ยวไปเจอที่ไหนตามไปดูกันดีกว่า สวัสดีตอนเช้าครับวันที่เท่าไหร่วะ 1 2 3 วันที่3
สาม สาม
เอ้ยวันที่4ช่างมันเถอะ วันนี้ภารกิจคือตามล่า Sakura ซึ่ง <laughs> ไปมาทั่วเลย
อยู่ข้างสถานีข้างที่พัก
อยู่ข้างที่พัก ตรงนี้
ดูต้นนี้สิ
ถึงจะเป็นต้นเดียวแต่ว่าก็ ถือว่าครบถ้วนกระบวนความอยู่
ฟูมาก แล้วคือฟอร์มแบบ
เนาะ ก็ได้รูปอยู่ ไม่รู้ว่าวันตัดมันจะยังบานอยู่ไหมก็แต่ยังไงเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ถ้ามันยังบานอยู่ก็มาถ่ายรูปกันได้จะได้ไม่ต้องไปแย่งกับคนเยอะ
หรือไม่ก็มาปีหน้าเลย
ๆใช่แต่โซนนี้แปลว่าเขาทำใหม่เยอะอยู่ก็น่าจะมีหลายต้นให้ดูเมื่อกี้ล่าสุดเหมือนเป็น กันบอกว่าเป็นแคมป์คนงานแปลว่าเขาน่าจะกำลังสร้างอะไรเกี่ยวกับตึกของใกล้ๆรถไฟอยู่ซึ่งเป็นสถานีเรโกคุของเส้น น่าจะสายสีชมพูมั้งถ้าปักจำไม่ผิด ก็ถ้าตรงนั้นน่าจะสวยก็ น่าจะไปถ่ายรูปได้ตรงนั้นอีก work หนึ่งแต่ถ้าใครตามหาก็เหมือนโซนที่เขาฮิตๆกันพวกเมกุโระพวกอูเอโนะอะไรเงี้ยปักว่าคนมันเยอะเกินกว่าที่เราจะได้รูปเดี่ยวแต่ถ้าใครมีฝีมือปักก็แนะนำโซนนั้นมากกว่าแต่ถ้าทั่วไปก็บ้านๆแบบเรา ก็มาตรงแถวนี้แหละน่าจะง่ายเพราะไม่ห่างจากโตเกียว 2-3 สถานี เดี๋ยววันนี้ได้ไปไหนบ้างหรือจะได้คลิปอะไรบ้าง ค่อยไปลุ้นอีกที
จริงๆก็ไม่ค่อยได้คลิปอะไรหรอกเพราะว่าปักมัวแต่ขำอยู่กับเพื่อน แต่จริงๆอ่ะจุดตรงเนี้ยที่ป๊ากับกันมานั่งคุยกันอยู่อะครับมันสวยนะมันเป็นจุดเดิมที่ป๊าเคยถ่ายมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้วแหละแต่ว่ารอบนั้นอะมาเขาล่วงไปหมดแล้วตรงดอกไม้ดอก Sakura เนี่ยแต่ว่ารอบเนี้ยมาทันนะแล้วปักว่ารูปที่ถ่ายออกมาก็ได้สวยอยู่นะ ไม่รู้ว่าปักมั่นใจ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องไปแย่งคนเยอะด้วยที่สำคัญแต่ว่าเดี๋ยวตรงรอบเนี้ยมันจะมีทางเดินออกไปอีกเนี่ยปักก็เลยถ่ายทางเดินมาไว้เผื่อใครแบบมีความสามารถในการถ่ายรูป เก่งๆเลยอะบอกว่าตรงเนี้ย work จริงๆนะเพราะคนมันไม่ค่อยเยอะแต่อาจจะไม่ได้แบบเป็น Sakura แบบเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ มีให้ถ่ายอยู่เหมือนกันนะคือตรงบริเวณเนี้ยครับมันคือสถานีเรียวโกคุที่มันจะเป็นจุดตัดระหว่างรถไฟ2สถานีเลยที่เป็นเส้น Chuo Sobu line กับ Oedo Line ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมเดี๋ยวบัก ทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วกันไอ้ตรงทางเชื่อมเนี่ยที่มันสามารถเดินไปได้ครับมันจะเป็นร่องที่มีต้น Sakura พาดยาวตรงเนี้ยไปเลยเนี่ยเหมือนในคลิปที่บักถ่ายแล้วเห็นในตึกข้างๆป่ะทางขวาของคลิปอะครับ มันจะเป็นรั้วที่เขากั้นน่าจะกำลังสร้างหรือเป็นพื้นที่เฉพาะอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละแต่ปักพยายามแหลมๆตัวเองมองเข้าไปเนี่ย มันมีกลุ่มของ Sakura อีกเยอะมากซึ่งถ้าเสร็จแล้วอะไม่รู้ถ้าเปิดให้เข้าชมอะ ปักว่าสวยมากเลยนะ เวลามันเดินเร็วจริงๆนะแป๊บๆก็ต้องมื้อที่ ไม่ใช่มื้อเที่ยงสิ ถือว่าเป็นมื้อสายละกัน <laughs> ก็เลยแวะกินข้าวตรงเรียวโกคุเอโดโนเรนนะครับปักไม่แน่ใจว่าสถานที่ตรงนี้มันคืออะไรนะแต่ปักมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นจุดพักนักท่องเที่ยวเลยอะซึ่งมันจะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของฝากอะไรเงี้ยครับรวมๆอยู่หลายๆร้านอยู่ในละแวกตรงนั้นนะมีห้องน้ำมีที่นั่งพักอะไรให้อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ร้านที่เราเลือกกันอะชื่อ เกนชังเกนจังมั้งไม่แน่ใจว่าอ่านภาษาญี่ปุ่นนะอ่านว่าอะไร ก็ มีเมนูเยอะมากครับแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกมากๆเพราะว่าถ้าจะหาข้าวหน้าปลาดิบแถวเนี้ยมันปักเช็คแล้วมันมีน้อยมากๆครับแล้วก็จุดเนี้ย มีเฉยเลยแล้วก็ราคาแบบเฉลี่ยไม่เกิน 2,000 เยนอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,800 เยนปักถือว่าราคาค่อนข้างดีนะ ก็ถ้าเผื่อใครประหยัดงบครับร้านนี้ปักก็แนะนำอีกร้านนึงจริงๆปักก็แนะนำแต่ร้านประหยัดงบเพราะว่า ร้านจัดหนักอ่ะปักไม่เอามาลง <laughs> เพราะว่าไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกโซนหนึ่งเลยดีกว่า ที่เดินทางจากเรียวโคคุมาครับ ไม่ได้ไกลมากเนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวปักแนะนำไว้ ตรงที่ปักมาครับ มันชื่ออูบิเมะ อูมิ เบะ ประมาณเนี้ย มันเขียนอย่างเงี้ยนะ <laughs> Umibe Bridge หรือสะพานอูมิเบะนะครับ มันจะถัดออกมาจากสถานีโคกุโดยใช้ เส้นของ Oedo Line ครับ มาประมาณ 2-3 สถานีเอง แล้วก็เดินมาอีกนิดเดียว แต่ว่ามันจะต้องข้ามสวนมาอีกนิดนึง ซึ่งเอาจริงไม่ไกลนะ แล้วในนั้นก็มี Sakura ด้วย
ร่องน้ำตรงนั้นเหรอ
ใช่ซ้ายก็ตรงร่องสะพานสะพานปะ
โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ คิโยซูมิ ชิราคาวะ ก็จะเป็นสะพานอีกจุดหนึ่งคือบัก search ใน Facebook ที่เขาแชร์กันนะเขาบอกว่าตรงเนี้ยก็มี Sakura เหมือนกัน ก็เลยเดี๋ยวว่าจะไปดูและคิดว่ามันน่าจะ ดูได้ง่ายกว่าโซนอื่นๆ คิดว่านะ ไม่เคยมาเหมือนกันตรงนี้ก็เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันอีกทีตอนนี้ก็เดินไปก่อน เดินไปยาวๆเลย แต่เหมือนตรงนี้น่าจะไม่ใช่โซนท่องเที่ยวคนมันไม่ค่อยเยอะ แต่เราไปดูตรงนั้นกันอีกทีหนึ่ง
และนี่ครับเดินมาไม่นานอุ๊ยเหมือนมาขายโฆษณาเลยอะไม่ใช่ <laughs> ก็คือเราเดินมาไม่ไกลอ่ะมันก็จะเป็นสะพานที่ปักบอกใช่ไหมแล้วก็ ตรงขนาบฝั่งอะครับมันจะเป็นสะพานที่ไม่ใช่สะพานดิมันจะเป็นทางเดินที่เป็นร่องของต้น Sakura คาบอยู่ข้างด้านบนนะครับซึ่งปักคิดว่าถ้าเรามาตอนฟูลบูมอะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเต็มไปด้วย Sakura เลยซึ่งมันคงขาวงาม เนาะ
สำเร็จแล้วถึงสะพานอะไรก็ไม่รู้
กูว่าคนน้อยก็สวยกว่าเมกุโระอีกเมกุโระ
ไหนลวีว่าไง
เอ้ยตรงนี้สวยมากเลยค่ะ
ปลอม
เอาดี
ขอเสียงจริง
ตรงนี้สวยมากทุกคน
บอกว่ามันก็สวยนะ
ดูตรงนี้
เดี๋ยวดูข้างหลังไปทางนี้ดีกว่าอยากให้เห็นหน้าตัวเองด้วย ดูสิ สวยนะ แต่ว่าคือตรงไหนสะพานอะไรก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวบางทีพิกัดไว้ให้ละกันตรงนี้เหมือนนักท่องเที่ยวเขาก็ยังไม่ค่อยมากันแต่ก็มีคนนะเหมือนคนสัญจรไปมา ก็สวยดี คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะฟูลบูมพอดี แต่คงไม่น่าทันเพราะกว่าจะตัดคลิปลงคงอีกนานแต่เราดูวิวกันดีกว่า
ตามที่ปาร์คบอกนั่นแหละครับรู้สึกปลื้มปริ่ม <laughs> เพิ่งเคยมาตรงนี้เหมือนกันแล้วก็คนน้อยมากจริงๆอย่างที่ปาร์คบอกครับตรงสะพานเนี่ยมันสามารถเดินได้ทั้ง2ด้านเลยนะแต่ว่าฝั่งของแม่น้ำอะครับอาจจะเดินได้แค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ปาร์คดูอะครับมันจะมีฝั่งหนึ่งอะยังคงเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นดินโคลนเลยเพราะฝนมันตกด้วยเขาก็เลยปิดหรือเปล่าหรือปาร์คไม่แน่ใจว่าเขาแค่เปิดให้ทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่า คิดว่าวันที่ปักไปถ่ายอะครับมันประมาณช่วงวันที่7ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ปักน่าจะลงประมาณช่วงวันที่20อะเนาะมันอาจจะล่วงไปแล้วก็ขอให้ดูไว้เป็นปีหน้าแล้วกันแต่เอาจริงๆนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปักก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้ต้นที่ไปดูกันเนี่ย มันคือดอก Sakura จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นดอกบ๊วยอะไรก็ตามแต่เอาเป็นว่ามันสวยแล้วกันเนาะ ไงก็ขอบคุณที่ติดตามก็ได้นะครับแล้วก็ดูกันจนจบเลยสำหรับคลิปตามล่า Sakura ของปาร์คเนี่ยคงมีประมาณนี้เพราะว่าไปดูฟุตของฟูจิแล้ว ไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็ฟูจิยังไม่บานเลยคิดว่าคนที่ไปสัปดาห์ช่วงสงกรานต์นะครับน่าจะโชคดีมากกว่าน่าจะได้ดูก็ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าที่คามากุระจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย